3 4 3 4
ได้ข่าวว่าคุณตอนนี้มีเด็กซอยเอ้ยซอยเด็กแล้วครับ
ไอ้แมน เกิดเลยเฮีย
คุณไปซอยมายังไงครับ
มันมี3 ซอยครับผม
ถามว่าไปซอยใครมาดีกว่าครับ
ต้องถามว่าปาร์ตี้จัดกันยังไง งานปาร์ตี้นี่นะฮะหลายคนสงสัยว่างานปาร์ตี้นี่เป็นงานอะไร งานรื่นเริงนะฮะเริงกันสองคน
จับเลยจับเลย
ตรงนี้หลังคนสงสัยครับว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับผม
ทำไมครับผม
คือช่วงนี้คุณวุฒิดีเจไม่ค่อยว่างนะครับ
ทำไมฮะ
ก็มัวแต่ซอยเด็กเอ้ยเฮ้ยไปเด็กซอยนะครับ
สบายเหมือนกัน
ถูกแล้วครับผมถูกแล้วคือเด็กซอยเขารักมากรักมากไหมครับรักมาก
พี่มึงกูก็สบายเหมือนกันเกอ
ถ้าเป็น
The best
เป็นอะไรกันครับผม
ตอนนี้ยังไม่เป็น
เพราะเป็น
อนาคตไม่แน่
ไม่แน่
อยากได้นะ หลายคนสงสัยว่างานปาร์ตี้มีกำเนิดขึ้นมาด้วยเพราะอะไร งานเกิดขึ้นเพราะมีคนที่ว่าชื่อว่า
คุณมานีพรุ่งนี้ 9 โมงนะ
นะฮะจัดกัน ครั้งแรกเป็นไงครับผม ครั้งแรกครั้งที่สองนี่ต่างกันไหมฮะ
เอาแล้วไงอ่ะ
ครับผม
ทำไมอ่ะ
ยิ่งทำยิ่งเจ็บ
ได้กันในรถปะ
จับมือกันพันธมิตร
จากนัด9 โมงพูดเองนะ
หลายคนสงสัยว่านะฮะของดีนะครับผม
ไม่ใช่แล้วนะ
ของดีจังหวัดนครผมคือส้ม
ส้มโอครับ
ครับผมเอาแต่มือนะฮะ
ต้มอะไรวะ
ส้มอะไรวะ
นั่งเรียนเลย
ว่าตัว
เนี่ยเดี๋ยวน้องไหมนะเว้ยไอ้เหี้ย
ร้อน
มึงดู ขนาดรุ่นมันเนี่ยเอ้ย ไม่หรอเนี่ย